น้องเชอสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ โอ้หมาป่า นั่นคือหมาป่า วูบวูบ
บู บู
<laughs>
โอ้กวีชิโก
หมาป่า
โอ้
โอ้ บ้าน
โอ้มา
เออ บ้าน
บู
เออ บ้านของหมู บ้านของลูกหมู
บู
อืม
ได้
อืม ใช่ หมาป่าเข้าไม่ได้
ค่ะ
อืม
ป่าได้
ใช่ หมาป่าเข้าไม่ได้ บ้านหมู แต่หมาป่ากำลังพยายามจะเข้าไป
โอ้โต
โอ้ โอ้ ตก เออ หมาป่าตกมาเลย ตกลงน้ำเลย
ได้
เออ
โอ้บุญ
เออ หมู
ไทย
อืม เย้ หมูชนะ ลูกหมูชนะ
อืม
อืม
ลูกเต
อืม ตกลงมาเลย
โอ้ ตัวนี้
อืม
โอ้ตัวนี้ เยโอ้จูจูตัว
อืม
นี้ มาตัว
<laughs> เออ
โอ้ บู
อืม หมู ใช่ หมู
บ้านไหน
อืม สังเกตมากเลย เห็นลูกหมูที่หน้าต่างด้วย
โอ้ใหญ่
เออ
ใหญ่ใหญ่
เออ รถใหญ่ รถใหญ่
โอ้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม รถใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อืม
โอ้
บ้าน
โอ้ โอ้ โอ้
เออ รถใหญ่
อา
<laughs> อ่ะโอเค <laughs> ง่วงนอนยังคะ ฮะ ง่วงนอนยัง
ได้ได้
ยัง
อย่า โอ้ป่า
<laughs> โอ้ ป่า โอ้ หมาป่า
โอ้นาย
เออ ใช่ เข้าไม่ได้ หมาป่าเข้าไม่ได้ อืม หมาป่าจะเข้าบ้านหมูไม่ได้
โอ้หมูโต
อืม หมาป่าเลยตกลงมาเลย
ตัวนี
เอ้อ
นี่โอ้ ไหนปะโต
อืม
โอ้จ้า โอ้ปาดีปา
อืม
ดี ดูจะบอก
อืม
ที่อยู่
<laughs> โอ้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 
โอ้ย
โอ้ยอ่ะจบแล้ว อืม จบแล้ว โอ้ bye bye เออ <laughs> อ่านจบแล้ว อืม โอเคค่ะอ่ะน้องเชอ bye bye ก่อน bye bye <laughs> เอาอีก เอาอีก ดูท่าหยิบเขานะคะ <laughs> โอ้ อ่ะ Busy Bear
บี
เออ
โอ้บัว
เออวัว
โอ้มี จู โอ้บัว
โอ้ นี่ เขาเลื่อนขึ้นด้วย เก่งจัง
โอ้ หมู
เออ หมู
เบ
เออ bear หม
โอ้โม
ี เออ โบ หมานะคะ <laughs> เออ
มา
โบ
โอ้ยวิเชีย
อืม
โอ้บี บี
อืม มีหนูด้วย
ที่ หนูนี
เออ มีห่นูด้วย <laughs> นิ่งจัง อืม
โอ้กะ
อ๋อ เป็นอะไรอ่ะ คันเหรอ คันยุงเหรอ อ่ะเดี๋ยวหาอะไรทาให้ ไปหาอะไรทากัน ไป หาที่ทายุงกัน ไป ไปน้องเชอร์บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมน้องเชอร์ค่ะ <laughs> ไปทายายุงก่อนนะคะ